สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 197 แล้วนะคะคุณท่าน จำ EP กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 197 กันค่ะ
วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านนะคะมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 23 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 7 เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะหลังพัดยศนะคะ รายการที่ 8 นะคะคุณท่าน เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนนะคะโดยจะเป็นรายการที่ 13 14 15 นะคะ เป็นเหรียญวัตถุมงคลนิยมนะคะท่านของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะท่านสนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆค่ะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-192-7153 ค่ะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนะคะท่าน จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ หากวันนี้ท่านใดนะคะ ได้รับองค์ไหนไปจององค์ไหนทันนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะถ่ายจากกล้องสดทุกรายการเลยนะคะ เดินทางมาเป็น100-200 กว่า EP แล้วนะคะท่านไม่มีปัญหาค่ะ วันนี้นะคะมีชุดกรรมการหลวงปู่หมุนนะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มกันที่รายการที่ 1 ค่ะ วันนี้นะคะรายการที่1นะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะคะท่านเนื้อผงนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะ พระศิวลีนะคะท่านใดที่ศรัทธาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงใบลานนะคะท่าน นี่ค่ะยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระชัดๆนะคะ จะเห็นเป็นลายเส้นแตกแบบนี้นะคะท่านตามธรรมชาติเลยนะคะ รายการวันนี้นะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วและกดติดตามช่องปัญญานะคะ วันนี้พิเศษเลยค่ะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่ 350 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 350 บาทนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะค่ะ อักขระชัดเจนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะท่าน 300 บาทเท่านั้นค่ะท่านหากันได้ยากนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะ รายการที่2รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะท่าน ฝังตะกรุด3ดอกนะคะ องค์นี้นะคะ พิเศษเลยนะคะ ท่านใดที่กดติดตามช่องปัญญากันแล้วนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะท่านนี่ค่ะ ฝังตะกรุด3ดอกนะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ องค์ลงรักปิดทองทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้แบ่งปันเลยนะคะ300 บาทเท่านั้นค่ะท่าน300 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านจัดส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะ ราคานี้ไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะ300 บาทเท่านั้นค่ะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงถักเชือกเดิมนะคะ ด้านหน้าฝังตะกรุด3ดอกค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่3ค่ะ รายการที่3รายการนี้นะท่านเป็นพระงานสายประกวดได้รับรางวัลนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามของท่าน มาพร้อมใบประกาศเลยนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้ชมกันเลยนะคะ รายการนี้นะคะท่าน เป็นเหรียญทรงกลมนะคะ หลวงพ่อกวยรุ่นแรกวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะ ประเภทนะคะท่านเป็นเหรียญยอดนิยมค่ะ ได้รับรางวัลที่1นะคะ เหรียญสวยหน้าเหรียญคมชัดแบบนี้ค่ะท่าน ในงานนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะคะ คุณท่านจะได้รับพระพร้อมใบประกาศเลยนะคะ ใส่กรอบให้เรียบร้อยค่ะ เป็นกรอบไม้นะท่าน นี่ค่ะ เหรียญสวยนะคะท่านดูหน้าเหรียญคมชัดนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญเปลือยเลยนะคะ ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ ท่านใดที่ต้องการเก็บไว้นะคะ ศึกษานะคะสะสมไม่ควรพลาดค่ะรายการนี้นะคะ รายการนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ คุณท่านจะได้รับเหรียญพร้อมใบประกาศเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่ 1,500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ 1,500 บาทเท่านั้นนะคะท่าน เดี๋ยวเรามารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะท่านเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ คุณท่านมาดูนะคะ ลายเส้นต่างๆนะคะคุณท่านอักขระตัวอักษรนะคะ ตัดสินใจให้ไวให้ทันกันนะคะคุณท่านไม่อยากให้คุณท่านพลาดนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงย่อมได้นะคะคุณท่าน ย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะ อักขระตัวอักษรนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ พิจารณาไปเหรียญไปพร้อมๆกันนะคะคุณท่านหนูถ่ายกล้องสดเลยนะคะ นี่ค่ะเหรียญสภาพผิวพระเก่าเดิมเลยนะคะ ลายเส้นคมๆแบบนี้ค่ะ เป็นเหรียญทรงกลมยังไม่ได้เลี่ยมนะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ แบ่งปันที่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะท่าน รุ่นแรกนะคะ เก็บได้เก็บนะคะท่าน ท่านใดที่ต้องการศึกษานะคะ เก็บไว้ศึกษานะคะ เหรียญสวยค่ะท่านมาพร้อมใบประกาศเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าเหรียญคมชัดนะคะ แบ่งปันนะคะที่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 1,500 บาทนะคะ รายการนี้นะคะ ปิดให้ทันกันเลยค่ะท่าน เหรียญสวยๆ หน้าเหรียญท่านคมชัดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หากกล้องสั่นอย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ เหรียญทรงกลมหลวงพ่อกวยนะคะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะท่านด้านหลังนะคะ จะเป็นตั้งโต๊ะโชว์ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ปิดให้ทันกันค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 รายการวันนี้นะคะ เป็นชุดกรรมการนะคะท่าน นี่ค่ะ รายการที่ 4 รายการนี้นะคะ เป็นชุดกรรมการหลวงปู่หมุนนะคะ รุ่นเสาห้านะคะ มหาเศรษฐี วัดป่าหนองลม อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วค่ะ ชุดกรรมการอักขระตัวอักษรชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะเป็นหรือที่นิยมเรียกกันว่าเหรียญมังกรคู่นะคะท่านนี่สังเกตนะคะ เหรียญมหาเศรษฐีหรือเรียกว่าเหรียญมังกรคู่นะคะ เป็นที่นิยมนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ คุณท่านเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวไว้ให้นะคะ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนนะคะ หน้าเหรียญไม่สึกค่ะ เลี่ยมเก็บผิวให้เรียบร้อยนะคะ ชุดนี้นะคะ แบ่งปันทั้ง 4 รายการนะคะคุณท่านจะได้รับทั้ง 4 เหรียญแบบนี้ค่ะ พร้อมเลี่ยมนะคะ ขอแบ่งปันที่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน 1,500 บาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ นี่ค่ะ เหรียญสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะท่านหลวงปู่หมุนนะคะ เดี๋ยวหนูขอขึ้นกล้องให้ชมกันทีละองค์นะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ เหรียญสวยของท่านมาพร้อมเลี่ยมนะคะ คุณท่านดูนะคะ เป็นเลี่ยมใสๆเก็บผิวไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เลี่ยมใสเลยนะคะ ต่อโค้ดนะคะ ชัดเจนค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ดวงตาท่านเป็นที่ประจักษ์เลยนะคะ งดงามค่ะ เห็นเป็นกลมๆหยดน้ำชัดเจนนะคะ ลูกประคำเป็นเม็ดเลยนะท่านนี่ค่ะ เลี่ยมให้แบบนี้เลยนะคะ วัดป่าหนองลมนะคะ เหรียญมังกรคู่นะคะ นี่ค่ะ เหรียญมังกรคู่ชัดเลยนะคะ หากันยากท่านใดได้ชุดนี้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทั้ง 4 เหรียญเลยนะคะ แบ่งปันที่ 1,500 บาทเท่านั้นของท่าน 1,500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ สี่เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หมายเลข4นะคะ รายการที่4ค่ะ นี่ค่ะเหรียญมังกรคู่ต่อโค้ดทุกองค์นะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ หมุนเงินหมุนทองนะคะท่าน พร้อมเลี่ยมนะคะ สามารถนำไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยค่ะ เหรียญสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน ต่อโค้ดทุกเหรียญค่ะ มังกรคู่นะคะ หน้าท่านคมชัดนะคะ มาพร้อมกล่องเป็นชุดกำมะหยี่แบบนี้เลยนะท่านหารับชมกันได้ยากนะคะ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 รายการนี้นะคะ เป็นอนุสรณ์100 ปีนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ วัดระฆังโคสิตารามของท่าน นี่ค่ะ รายการนี้นะคะมาพร้อมกล่องเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะท่านหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนค่ะ นี่ค่ะ สมเด็จ100 ปีนะคะ มวลสารดั้งเดิมนะท่าน เนื้อองค์พระนะคะ เป็นเนื้อพระเนื้อผงนะคะ จะออกสีขาวเหลือง ขาวนวลแบบนี้เลยนะท่าน นี่ค่ะ พุทธคุณท่านล้นหลามนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นของท่าน500 บาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน นี่ค่ะ ข้างหลังนะคะก็จะมีสัญลักษณ์วัดระฆังนะคะ แบ่งปันนะคะที่500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรล่านะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ ส่วนส่งแก่แปะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะท่าน ช่วงนี้ท่านเป็นกระแสมากเลยนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะท่าน วันนี้มาพิจารณาเหรียญนี้กันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้ชมกันชัดๆนะคะ ตัดสินใจให้ไวให้ทันกันค่ะท่าน มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เหรียญเจริญพรล่างนะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมนะคะท่านดูนะคะ ท่านใดนะคะ ถูกใจสนใจศรัทธานะคะ ไม่ควรพลาดค่ะเหรียญนี้นะคะ นี่ค่ะ ดวงตาท่านคมชัดนะคะ จมูกโด่งแบบนี้ค่ะ เลข number หมายเลข195นะท่านเลขสวยนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ เหรียญเจริญพรล่างนะคะ ขอแบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ600 บาทเท่านั้นนะคะท่านเมตตามหานิยมนะคะ วัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ปี 2564 ค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เหรียญสวยแบบนี้นะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดค่ะ ในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนของท่าน บางรายการนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วไม่ยอมปล่อยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระ หลวงปู่โตนะคะท่านพระสังวรพิมลเหรียญหลวงปู่โตนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่าน เป็นเลี่ยมกรอบแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ ปี 18นะคะ หลังพัดยศนะคะ นี่ค่ะ สภาพผิวพระเก่าเดิมนะคะ องค์นี้แบ่งปันเลยนะคะที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน600 บาทเท่านั้นนะคะเหรียญหลังพัดยศนะคะหลวงปู่โตค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะท่านเจริญพรบนนะคะ อายุ 95 ปี ปี 2517ค่ะท่าน องค์นี้สภาพผิวสวยมากเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ ขอแบ่งปันที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะ 650 บาทนะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะท่าน นี่ค่ะ เลี่ยมกรอบห้อยขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ 650 บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ จัดส่งทางไปรษณีย์ EMS นะคะท่าน วัดระหารไร่นะคะ 650 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ พระครูภาวนาภิรัตน์นะคะท่าน ขอแบ่งปันราคาเท่ากันที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้สวยนะท่านหากันยากนะคะ เลี่ยมกรอบค่ะ พร้อมหูห่วงขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดวงตาท่านนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ 650 บาทเท่านั้นค่ะ หลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 รายการนี้เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ รุ่นมงคลศิลาฤกษ์นะคะท่าน วัดระหารไร่นะคะตำบลระหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ ได้มาพร้อมกล่องเลยนะท่านถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่รับไปบูชาต่อนะท่านเป็นพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ นี่ค่ะ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ รูปหล่อท่านนะคะท่าน รายการนี้ขอแบ่งปันที่ 400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ ใต้ฐานนะท่าน เป็นยันโค้ดนะคะของหลวงปู่ทิมนะคะ นี่ค่ะ หากันได้ยากนะท่าน ไม่ได้มีรูปหล่อองค์ลอยท่านมานะคะ มาบ่อยๆนะคะ ปิดได้ปิดนะคะท่าน แบ่งปันที่ 400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 รายการนี้นะคะ เป็นหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะ3ไตรมาสค่ะ 2521 ถึง 2523 นะคะท่านรายการนี้นะคะ ดูสภาพกล่องนะคะท่านเป็นพระบ้านพระเก่าเก็บค่ะ ด้านหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนนะคะ องค์นี้นะคะท่านเป็นพระเนื้อผงใบลานนะคะ แช่น้ำมนต์นะคะท่าน ใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกค่ะ นี่ค่ะท่าน ดูนะคะ เส้นผงเกศานะคะ ชัดๆเลยนะคะ เนื้อแช่น้ำมนต์ค่ะ นิ้วมือชัดเจนนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระชัดๆค่ะ รายการนี้นะคะ หลวงปู่โต๊ะขอแบ่งปันพิเศษวันนี้เลยนะคะ ท่านใดปิดทันนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่ 450 บาทเท่านั้นค่ะ 450 บาทเท่านั้นนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะท่าน ด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ เนื้อปิ้นคราบปิ้นนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะท่าน นี่ค่ะ พิเศษวันนี้นะคะสำหรับท่านที่กดติดตามช่องปัญญากันเข้ามาแล้วนะคะ ทักไลน์หรือโทรมาได้เลยค่ะ ถ้ากดติดตามแล้วนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อแช่น้ำมนต์นะคะ ดวงใครดวงมันจะได้ไปนะคะ 450 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 12 ค่ะ รายการนี้เป็นพระปิดตาปลดหนี้นะคะ ปลุกเสก3ไตรมาสค่ะ 2521 ถึง 2523 นะคะท่าน องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ ปลดหนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นองค์เล็กนะคะ สีจะออกขาวนวลแบบนี้เลยนะคะคุณท่านเนื้อผงค่ะ ขอแบ่งปันที่ 400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่านรายการนี้นะคะ ปิดตาปลดหนี้นะคะ หลังยันนะนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะท่าน ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆค่ะ วันนี้รีบนำมาไลฟ์สดแบ่งปันให้กับคุณท่านในช่องปัญญากันเลยนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อศิลานะท่าน เป็นรุ่นเหนือดวงนะคะ เนื้อเงินฝาบาทค่ะ ต่อโค้ดศิลานะคะ องค์นี้นะคะท่านหนูได้มานะคะ เจ้าของเดิมเขาแบ่งปันให้ค่ะ เขาไปเลี่ยมกรอบไว้ให้นะคะ เป็นเลี่ยมกรอบแข็งแรงงดงามแบบนี้เลยนะท่าน ท่านใดไวย่อมได้นะคะ ตาท่านใดไวนะคะ นี่ค่ะท่าน มาพิจารณาไปพร้อมๆกันก่อนที่คุณท่านจะตัดสินใจได้เลยนะคะ ต่อโค้ดศิลาค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ จมูกนะคะ องค์นี้ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่ 600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ 600 บาทเท่านั้นนะคะ ปี 62 นะคะ รุ่นเหนือดวงของท่าน องค์นี้คุณท่านไม่ต้องไปเลี่ยมแล้วนะคะ เจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมให้ค่ะ ขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ600 บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ รายการนี้เป็นรุ่นนารายจักรนะคะเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเหมือนกันค่ะท่าน เนื้อเงินฝาบาทนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบขึ้นคอค่ะ แบ่งปันเท่ากันค่ะที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน600 บาทเท่านั้นนะคะ หน้าท่านคมชัดเลยค่ะ เหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นนารายจักรนะคะ หลายท่านกำลังตามหานะคะ องค์นี้ได้มาแบ่งปันพร้อมเลี่ยมนะคะ ท่านใดไวย่อมได้ไปนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะ รายการที่15รายการนี้เป็นรุ่นยืนนะคะท่านรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาติค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินนะคะ สิริจันโทนะท่านกรอบนะคะ ขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ ลายเส้นท่านคมชัดค่ะ ขอแบ่งปันที่600 บาทผมส่งเท่านั้นค่ะท่าน600 บาทนะคะ รายการนี้นะคะ รุ่นยืนนะคะ หลวงปู่ศิลาลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ หลายท่านกำลังตามหาเก็บกันไม่ยอมปล่อยแล้วนะคะ ในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกหล่อโบราณฉลองวิหารนะท่านพระอาจารย์อดิเรกวัดหนองทรายนะคะ ปี66นะท่านเป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะ องค์นี้หนูได้มาพร้อมกล่องนะคะท่านด้านหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยค่ะ คุณท่านดูสภาพเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะท่านเดินทางมาเป็น200กว่า EP แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ จัดส่งครบทุกบ้านให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ เหรียญรุ่นนี้นะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน500 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ นี่ค่ะท่านสังเกตนะคะ ด้านหลังเหรียญมีรอยจานเหรียญชัดๆแบบนี้ค่ะ ดูได้ด้วยตาเปล่าได้เลยนะท่าน หลังเหรียญชัดลงรอยจานนะคะ เป็นจานมือนะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่ออาจารย์อดิเรกนะคะท่าน วัดหนองทรายนะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญฉลองสมณศักดิ์นะคะ พระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงของท่าน วัดเขาบันไดอิฐตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ องค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะท่านได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ พระอาจารย์แดงนะคะท่านเหรียญสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ พระครูยานวิลาศหรือหลวงพ่อแดงค่ะท่าน ใบหน้าท่านนะคะ คมชัดคุณท่านดูสภาพผิวพระเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการแต่งนะคะท่านได้มาพร้อมกล่องเดิมค่ะ ขอแบ่งปันที่500บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ500บาทนะคะ ท่านใดจะได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะ รายการที่18รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่านองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เลี่ยมกรอบค่ะท่านขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะ ด้านหลังผิวพระเก่าเดิมเลยนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่650บาทเท่านั้นค่ะท่าน650บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ พระสมเด็จนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะ รายการที่19รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะท่านองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมนะคะ เป็นเลี่ยมเก็บผิวนะท่านเลี่ยมใสๆเก็บผิวแบบนี้นะคะ เหรียญพ่อฉุยค่ะ หน้าท่านคมชัดนะคะ เหรียญสภาพผิวพระเก่าเดิมค่ะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่500บาทผมส่งเท่านั้นค่ะท่าน500บาทเท่านั้นเลยนะคะ เหรียญพ่อฉุยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ รายการที่20รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ องค์ลงรักนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ กรอบสวยๆเลยนะท่าน นี่ค่ะ องค์นี้ขอแบ่งปันนะคะที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน700บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจองค์ไหนโทรเข้ามาได้เลยค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมนะคะ เลี่ยมใสๆเก็บผิวให้นะท่าน หน้าเหรียญจึงไม่มีรอยขีดข่วนหน้าเหรียญไม่สึกนะคะ เพราะว่าอยู่ในเลี่ยมค่ะ องค์นี้ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ ด้านหน้าอกตอกโค้ดนะคะ นี่ค่ะ หน้าลายเส้นท่านคมชัดนะคะ ดวงตานะคะ เห็นกันชัดๆนะคะ ไม่มีตกนะท่าน องค์นี้ขอแบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ500 บาทนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 22 ค่ะ รายการนี้เป็นรุ่นดวงดีนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะท่าน รุ่นดวงดีค่ะมาพร้อมเลี่ยมนะคะ คุณท่านดูงานกรอบนะคะ เลี่ยมใส่กรอบบูชาขึ้นคอได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รุ่นดวงดีครับก็เป็นอีกรุ่นที่นิยมกันนะคะ ผิวพระเก่าเดิมเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะ650 บาทนะคะ ด้านหลังเป็นหลังพญานาคของท่าน7เศียรแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ650 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 23 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยเหรียญเหนือดวง2นะคะ อายุวัฒนมงคลปี80 ปีนะท่าน วัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่าน นี่ค่ะ คุณท่านอ่านหน้ากล่องได้เลยนะคะ หน้ากล่องนะคะ ชัดเจนค่ะ หนูได้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะคะ วันนี้ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ในสภาพองค์สวยสมบูรณ์ 100% เดิมๆค่ะ ได้มาอย่างไรจองมาได้อย่างไรขอแบ่งปันให้กับคุณท่านเลยนะคะ มารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันค่ะท่าน เป็นเนื้อเงินฝาบาทนะคะ องค์นี้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อดวงอักขระตัวอักษรชัดเจนนะคะท่านดูใบหน้าค่ะ ใบหน้าท่านคมมากเลยนะคะ ลายเส้นของท่าน พิจารณากันได้เลยนะคะ ท่านใดไวย่อมได้ไปนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่700 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ700 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปี 2567 นะคะท่าน ต่อโค้ดนะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ700 บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันกันค่ะท่าน เหรียญคมๆแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เหรียญคมๆแบบนี้ค่ะ ปิดให้ทันกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะจัดส่งครบทุกบ้านเลยนะคะท่านโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ กดฝากกดติดตามด้วยนะคะ หนูลง EP ทุกๆวันค่ะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ